การตั้งค่าหน้าเป้ามีความสำคัญอย่างมาก เพราะกล้องต้องรู้ว่า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการตั้งค่าหน้าเป้าของกล้อง Total Station กันนะคะ จะเป็นแบบไหนไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ โดยกล้องที่เราเลือกมาสาธิตในวันนี้ค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-202 ที่ครบและตอบโจทย์ทุกงานสำรวจในเครื่องเดียวค่ะ การตั้งค่าหน้าเป้ามีความสำคัญอย่างมาก เพราะกล้องต้องรู้ว่าเรากำลังใช้เป้าประเภทใด เพื่อชดเชยค่าความลึกของกระจกที่สะท้อนออกมาได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ถ้าใช้หน้า offset ที่-30 แต่กล้องยังคงตั้งค่า constant เดิมไว้ ระยะที่วัดได้ก็จะเกินและขาดทุกจุดทำให้งานที่ทำการวัดค่านั้นผิดเพี้ยนหมดนั่นเองค่ะ การตั้งค่าหน้าเป้าของกล้องตัวนี้นะคะ กดปุ่มรูปดาวนะคะ เข้าคำว่า PPM ที่ F4 นะคะ โดยกล้องตัวนี้นะคะจะใช้ได้แค่โหมดเป้าปริซึมเท่านั้นนะคะ การตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมนะคะ ให้กดที่ F1 นะคะ PSM เราสามารถตั้งค่าหน้าเป้าปริซึมได้นะคะ ว่าเราจะใช้ที่เท่าไหร่นะคะ จะใช้ที่-30 หรือว่า0นะคะ เมื่อใส่ค่าตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้กดตกลงนะคะที่ F4 นะคะ เราก็สามารถเริ่มงานที่ต้องการได้เลยค่ะจำไว้นะคะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนหน้าเป้าปริซึมต้องเปลี่ยนค่าคงที่ในกล้องด้วยเสมอ และนี่นะคะก็เป็นการแนะนำการตั้งค่าหน้าเป้าของกล้อง TKS-202 ค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการตั้งค่าหน้าเป้าของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-202 มือ2นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือว่ามือสองจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลอง2ปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ